พาว่าไปชมบรรยากาศสำหรับเกี่ยวกับงาน fan meet ที่ฮ่องกงค่ะ โอ้โห นี่คือบรรยากาศมาเพิ่มนะคะสำหรับงาน fan meet ของน้องลิซ่าที่ฮ่องกงค่ะแม่แม่บาจริงก็คือจัดให้จะหนักเต็มนะคะห้าเจ็ดห้าแปดเป็นซุ้มน้องลิซ่ามีหลายรูปภาพมากๆเลยแล้วก็เข้ากับดอกไม้ที่สุดมีหลายดอกนะคะซึ่งในนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับลิลลี่ถึงน้องลิซ่านั่นเองนะคะก็จะให้ลิลลี่เขียนความรู้สึกแล้วก็เอาไปแปะอยู่ในบอร์ดนี่เองนะเอ้ยสวยมากซุ้มถ่ายภาพต่างๆนะคะเขียนว่า we are Lilies เวอร์น่ารักอ่ะนี่นะคะเป็นบรรยากาศงานแล้วก็วันนี้ลิลลี่ฮ่องกงก็น่ารักมากๆเขาทำของแจกมาแจกแม่แม่ลิลลี่นะคะที่จะไปงานคือของแจกน่ารักทั้งนั้นเลยทีเดียวค่ะอยากได้เลยนอกจากจะดอกไม้นะคะที่เอาไปให้น้องลิซ่าเนาะก็มีเข็มกลัดนะคะเนี่ยพื้นหลังเข็มกลัดจะเป็นสีเหลืองค่ะแล้วก็จะเป็นรูปดาวก็คือดาว rockstar นั่นเองนะแล้วก็มีพวงกุญแจสุดน่ารักภาพน้องลิซ่ามีกำไลแขนต่างๆนะคะซึ่งพวงกุญแจก็มีหลายแบบมากๆเลยค่ะแล้วก็นี่คือของขวัญจากลิซ่าบาร์ห้าแปดนะคะที่ที่จะมอบให้กับแฟนๆนั่นเองก็จะเป็นถุงต่างๆแอดไม่แน่ใจว่าด้านในเป็นอะไรนะคะโอ้โหพิเศษมากๆก็จะเป็นถุงกระดาษนะคะที่แม่บาจีเนี่ยเขาจะแจกให้เนาะเค้กก็น่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ยมีรูปดาวมีรูปน้องแมวของน้องลิซ่าดอกไม้สีเหลืองน้องลิซ่าแต่งตัวตอนที่ไป merch Rockstar ที่เกาหลีค่ะสำหรับข้าวเป็ดนะคะลุ้นเป็นผู้โชคดีสำหรับจะขึ้นไปทำกิจกรรมกับน้องลิซ่าบนเวทีนะ Pink Carpet นะคะพี่ท่านนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก วี ซี อาร์ ของน้องลิซ่านั่นเองเลิศมากจึงมากค่ะ sis เอาไปเลยชนะเลิศค่ะซึ่งหลายๆท่านก็บอกว่าพี่ท่านนี้นะคะน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ไป fan meet ที่ไทยหรือเปล่าที่แต่งนางฟ้าวิกตอเรียนะคะอุ้ยเลิศมากๆและนอกจากนี้ค่ะก็มีพี่ท่านนี้นะคะ dress code ลิลลี่ดอกลิลลี่นะคะคือตรงตาม dress code เลยแม่ขอให้ปังๆนะคะและก็ขอให้เป็นหนึ่งในห้าผู้โชคดีค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะคนไทยเราอย่าแพ้ชาติใดนะคะนั่นก็คือพี่นุ่นค่ะหนึ่งใน top spender ของเดนทิสเซ่นะคะพี่นุ่นก็ได้ไปที่ฮ่องกงด้วยแหละอืม dress code วันนี้ก็จึ้งนะคะขอให้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะจ๊ะพี่นุ่นจะตามน้องลิซ่าไปทุกที่ค่ะเลิศนำเมตามทีมเป๊ะๆเลยพอหมุนนะคะแล้วก็ชุดก็จะเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งชุดเลิศมากๆแล้วก็วันนี้นะคะดูเหมือนว่าทางค่ายลาวเนาะนับถอยหลังสำหรับเว็บไซต์LALISAนะคะน้องลิซ่าจะมีการเปิด store ทั่วโลกเลยเนาะและก็หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยของเราแม่ๆจะไม่ต้องเสียค่าชิปปิ้งแพงนะคะเพราะว่าเขาจะมี store อยู่ที่ประเทศไทยดูเหมือนว่าโซเชียลมีเดียนะคะของทางค่ายลาวเราเนี่ยมีการโพสต์อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นคำว่า Alter Ego ลบแทบไม่ทันนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแม่ๆแฟนคลับเขาก็แคปได้นะคะแซวกันใหญ่เลยดังนั้นคืนนี้น่าจะมีอะไรปล่อยออกมาแน่นอนค่ะขณะนี้แฟนๆค่ะก็ได้เข้าไปเพื่อที่จะชม performance ของน้องลิซ่าแล้วสำหรับที่ฮ่องกงอุ้ย stage ก็สวยเลิศมากๆนะคะแล้วก็ได้เห็นดาวสีทองค่ะปังมากเพื่อนๆน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะเพราะว่านี่คือ stage สุดท้ายสำหรับ fan meet up ของน้องลิซ่าแล้วในล่าสุดน้องลิซ่าได้เริ่มทำการแสดงแล้วนะคะนี่คือลุคของน้องลิซ่าประจำ stage ฮ่องกงวันนี้ค่ะสวยจึ้งมากๆ performance ต่อไปจะนำมาเมาท์มอยค่ะอย่างไรก็ขอให้การแสดงของน้องลิซ่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะคืนนี้อย่างไรก็ขอให้สนุกสนานนะคะ และล่าสุดค่ะทางค่ายลาวนะคะ ได้มาลงรูปภาพน้องลิซ่าโมเมนต์ที่เกาส่งเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะนับถอยหลังสำหรับงานแฟนมีตที่ฮ่องกงอย่างไรก็ขอให้เพื่อนๆแฟนคลับฮ่องกงนะคะโชคดีได้เป็นหนึ่งในห้าผู้โชคดีขึ้นไปเล่นกิจกรรมกับน้องลิซ่านะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But